ถึงน้องเขานะ
โอ
เชื่อ้ไหมว่าคุย
คุยกับน้องเขาตลอดเลยเหรอ
หมีเนย
ตอบเร็ว
พิมพ์เหรอ
ตอบเร็วกว่าทุกคนบนโลก
จริงเหรอ
จริง ตอบเร็วทุกคนบนโลก
ไม่คุยไลน์กับหมีเนยเหรอ
แล้วยิ่งเวลาพิมพ์คอมเมนต์อะตอบเร็วกว่าทุกคนบนโลก
เหรอ
จริง
เราถามอะไรน้องเขาอะ
ก็น้องเขารักพี่โปอ่ะ
เราก็แบบว่า ทำไมสวยจังครับ
ไปแล้วเหรอ
ช่วงนี้เออ
อ๋อ
มีเนยหรือพี่
แล้วน้องเขาตอบว่าไง
น้องเขาบอกว่าพี่โปก็ดูดีเหมือนกันค่ะ
โอ้ย
คนน้องเขาตอบจริงๆใช่ไหม
อันนี้เพิ่งรู้
โอ้เขาช่างอวย
อ๋อแต่เอางานเรา
คิดถึงเสมอนะ คิดถึงเสมอ
เออวันนี้มางาน
เอา
GQ
ค่ะอันนี้ก็คือมารับรางวัล
เอารับรางวัลอะไรครับ
ครับ
GQ Men 2025
มาแล้ววัน Thailand Global Star ครับผม ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ จริง ๆ ขอบคุณทุกคนที่ support กันมา ขอบคุณแฟน ๆ ทั่วโลก ขอบคุณพี่ ๆ
อ่า
สื่อทุกคนเลย ขอบคุณเนี่ยกำลังใจจากทุกฝ่าย แล้วก็ขอบคุณ Be On Cloud ที่ทำให้มีโปรในวันนี้นะครับ ก็ มีโอกาสได้ ไปมาหลายที่มาก แล้วก็ทุกครั้งที่โปไปอ่ะ โปก็จะพยายามแบบ เฮ้ย เราเป็นคนไทยนะ เราก็จะพกซีฟู้ดไป
อ๋อ
<laughs> แล้วก็พกอะไรที่แบบไทย ๆ ไป แล้วที่สำคัญโปก็จะไม่ลืมที่แบบไหว้พวกเขา
อ๋อ ซอฟต์พาวเวอร์
ไม่พยายามไงพยายามว่าเราคนไทยนะ
อ่า อ่าแล้วเป็นไงคะแบบว่าเวลาเราไป represent ความเป็นไทยแบบต่างชาติเขาว่าไงบ้างเอ่ย
เขาชอบนะ เขาบอกว่า อุ้ยเมืองไทยสวย
อ๋อ
และที่สำคัญเราก็เลยยิ้มให้เขาดูแห่บอกว่าไทยแลนด์นี่แบบ
อ่า
ไปเลยรับสมัคร
แบบ Thailand of Smile
ค่ะเอาภูมิใจไหมคะที่แฟนๆก็ support จนเราเป็นแบบ global เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภูมิใจมาก ๆ ครับ ภูมิใจมาก คือ การมีผลงานมันก็ภูมิใจแล้วเนาะแต่การที่เป็นผลงานจากคนไทยจากเมืองไทยอ่ะมันก็รู้สึกว่ามันน่าภูมิใจ
อืม
แบบ ดีใจที่เกิดที่นี่อ่ะเพราะไปมาหลายที่มาก เมืองไทยอบอุ่น อาหารอร่อย แล้วก็ผู้คนก็น่ารัก
อ๋อ
แล้วก็อยู่สบายปลอดภัย
ค่ะ อ๋อ
มาได้นะครับผม
เรียกว่าทูตวัฒนธรรม
ตัวท่องเที่ยวแล้วหนึ่ง
เออคือเคยอยากเป็นไหมคะแบบว่าทูตวัฒนธรรมหรือว่า represent อะไรเงี้ยเออจนดู
เออหรือการท่องเที่ยวเอออะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงไม่เคยอยากเป็นเลยนะ
หรอ
แต่พอหลังๆแบบ
ได้ไป
มีคนทักบ่อยอะไรเงี้ยว่าเอ้ยมาจากเมืองไทยเนี่ย เราก็เลยว่า I'm gonna show you the real Thai
อ๋อ
ก็โอเค
ว้าว
แล้วเราก็ชมไหมว่าแบบว่าคนไทยหล่อจังอะไรเงี้ย
เขาก็ชมครับเขาบอกว่าอุ้ยหล่อจัง BTS ใช่ไหมบอกโอ้ Thailand Thailand
เออค่ะอ่ะถึงผลงานปี
เออ Thailand
ช่วง
หน้าแล้วกันเนาะ
ช่วงนี้เหมือนบินบ่อยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะเพิ่งกลับมาจากมาเลเป็นไงบ้างคะ
เพิ่งกลับมา จากต่างประเทศ ใช่ ช่วงนี้ก็มีfan con ครับ ก็ เดี๋ยวไป ฉงชิ่ง เดี๋ยวไปสิงคโปร์ก่อนแล้วก็ไปฉงชิ่ง ไปเนี่ยเปียเจเหมือนกันครับ แล้วก็ไปฉงชิ่ง แล้วก็ปีหน้าก็ไป ไปบราซิล ไปเม็กซิโกไปอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากเพราะว่าเป็นหลายเมืองที่เราไม่เคยไปแล้วอีกอย่างก็ไม่เคยไปเจอแฟนๆที่นั่นอะไรเงี้ย ก็อยากไปเพราะว่าจริงๆแล้ว ชายอ่ะ มันชายแบบไหน
อืม
เออแล้วความไทยมันชายแบบไหน
อ่า
แล้วมันเป็นการรวบรวมผู้ชายวัยกลางคน ที่หน้าตาดีอย่างพี่สนพี่ไมค์ยูโรมารวมกันเนี่ยเฮ้ยเราจะไปใช้ต่างชาติดูว่านี่
ผู้ชาย
คือความหล่อแบบไทย
อ๋อ
เออก็อยากให้แฟนๆติดตามกันครับผม
ค่ะ
พลังความหล่อครั้งนี้
พลังความหล่อเลยเหรอ
ใช
ใช่ความอะไรวะ
่
เหมือนเครื่องยนต์เลย
มันดูยิ่งใหญ่อะ
เออมาดูยิ่งใหญ่ไอ้ครับ
เวลาเราไปแต่ละทีเราเตรียมอะไรยังไงบ้างกับแก๊งเราเนี่ย
เอออยากรู้เวลาแบบไปนานๆเนี่ยค่ะเรา plan ยังไงเอ่ยบางคนก็ jet lag บางคนก็แบบอะไรเงี้ยเรา plan ยังไงบ้างเวลาไปนานๆหลายประเทศหลายที่
ก็พยายามกินวิตามินเยอะๆล่าสุดกินวิตามินดี
อ่า
อ๋อ
อยู่เมืองไทยเจอแดดทุกวันกินวิตามินดีแต่ไม่เป็นไรเผื่อเราไปต่างประเทศไง
อ่า อ่า
ไม่ค่อยได้เจอแดด
เออ ใช่เราก็พยายามศึกษาว่าเฮ้ยทำยังไงวะว่าแบบเราจะไม่ jet lag เขาบอกว่าให้ยืนตากแดดแล้วก็เอาเท้าเหยียบหญ้าใช่ไหม
อ่า
เราก็เลยไปหาหญ้า
หน้าเทียมเหรอ
ไปยืนเหรอ
มีเหรออย่ามายืน
ใช่เจอไปเจอมีหญ้าเวลาไปต่างประเทศมันก็จะมีสวนเล็กๆมีต้นไม้เล็กๆปลูกไว้
เราก็เลยไปยืน
เจอขี้หมา
ว่า
ก็เลยเอ๊ะหรือว่าเราจะยอมเพราะเราไม่อยาก jet lag เออ
อ่าก็เป็นมุกข
พี่เฟย์ก็ไปฟัง
ไปเล่นไป
ำ
เราก็ไป
เรื่อยละ
เออ
เรื่อย
ๆไปเรื่อยละ
นี่ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยล่าสุดโปเล่นเกมไหมนี่นะ
เออมา
โปเล่นเกมนะ อะไรนะ คำต้องห้าม
ครับต้อง
เอาคำต้องห้าม
เออโปเล่นคำต้องห้าม
แล้วแพ้หรือชนะ
โปชนะ
เพราะว่าเราไปเรื่อยไง
เออ
เพราะโปพูดไปเรื่อยๆลองไปดูได้คำต้องห้าม
อ่า
แต่เขาบอกว่าคนพูดไปเรื่อยจะโดนนะโบ
โปเก่งมาก
แต่ว่าเรา
เราก็จะโดนไง
ต้อง ลองไปดู
อ๋อเหรอ
ใช่ต้องลองไปดู
คือคำที่เราพูดมันไม่ดี
อโปชนะ
แต่ว่าเรา
ภูมิใจว่าโปพูดไปเรื่อย
ภูมิใจใน skill ตรงนี้
ภูมิใจเหลือเกิน
ค่ะกับไมค์ใครพูดไปเรื่อยกว่ากันคะ
เราพูดไปเรื่อย
โปว่าน่าจะโปนะมีเครื่องยืนยันว่าโปชนะ
เออ
เหมือนเขาถามว่าเฮ้ยอโปปกติเข้าวัดใช่ไหม
อ่า
เออก็มีบ้างครับ เขาถามว่าเข้าเช้าสายบ่ายเย็น
อ่า
โปบอกว่ามันเข้าเวลาไหนไม่สำคัญ
อ่า
แต่เข้าไปแล้วเราร้องเพลงอะไร What do you mean
เออ
เอ้ย What do you mean เอ้ยสี่คำ
ได้
ได้
อ่า
ใช่
ไม่ติดลิขสิทธิ์
แล้วเป็นเทปที่พี่เติร์ดไปสนิทใช่ไหม
ใช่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 เราไปดูนะโปภูมิใจมากเลยอะ
เออ
มนรักพี่เติร์ดนะครับผม
ไปดู
เราก็เลยจะทำรายการเหมือนกัน
เอาเราไปเล่นอย่างเดียวดีกว่าเอ้ยชวนโปอีกนะโปอยากไปอีกโปอยากชนะอีกพี่
อ๋อชอบแข่งขัน
ค่ะอ่ะถามถึงโปรเจกต์ปีหน้านิดนึงเท่าที่เล่าได้นะเจอแฟนๆติดตามหน่อยค่ะ
โปรเจกต์ปีหน้าโป จะปรับเปลี่ยนแล้ว จากที่ตอนนี้เป็นนักแสดงโปก็จะปรับเปลี่ยน แสดงด้วยแล้วก็ ทำหน้าที่อื่นด้วย
อ่า
ก็รอติดตามดู
เป็นอาทิตย์
เป็นผู้จัด
เป็น
เป็นผู้จัดเหรอเบื้องหลังอยู่เบื้องหลังเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอปอ
manager
โอ้ยผู้จัดแล้วเหรอแปลว่าโปต้องมีเงินเยอะมากเลยเนี่ยเ
แหม
ฉีกฉีกเลยฉีกเลย
ออ
นาฬิกาตั้งเท่าไหร่ละ
สวัสดิการ สวัสดิการ
เออ
เออ
ไม่มีเหรอ
เพื่อนบอกว่าสวัสดิการกองเพราะว่าเป็นคนน่ารัก
เออสวัสดิการกองใช่ชอบพูดคุยชอบพูดคุย
ฉีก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  เออฉีกฉีก
เออ ฉีกเลย
นี่คือเปลี่ยน
รู้จักของอร่อยเยอะ
ใช่รู้จักของอร่อยเยอะแล้วก็ปีหน้าก็มีเล่นหนังกับพี่ เออ ต้องเอาไปติดตามครับ
แหมเรานี่ก็นะหยอก
<laughs> ชอบชอบชอบ
อยากรู้เลย
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอนปีหน้า
เซอร์ไพรส์เนาะ
มีเซอร์ไพรส์แล้วก็มี fan con
เชิญ
ก็มี fan con เนี่ยครับ Shine the Series ก็ติดตามด้วย
ค่ะ
แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมี รายการของ Be On Cloud เป็นรายการแบบพวกเกมโชว์แบบพวกคริสต์มาสพวก New Year Party อะไรพวกเนี้ยแล้วก็เดี๋ยว 27 นี้มี New Year Party ของ Be On Cloud
นอ
มาดื่มเหล้ากันได้
อ๋อ
หรอ
เฮ้ย
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สั่งมาสั่งสรรค์
มาสังสรรค์กันได้
นอนอนอ สังสรรค์
เออ มาสังสรรค์กันได้
ดื่มชา
ก็โปจะโดนไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
โดนโดนไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เราผู้ใหญ่แล้วเรา
เออ
พี่ปอนเปิดไอ้นี่เกียวโค้ดรอ
ผู้ใหญ่แล้ว
ตุ๊ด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 
สแคน
เออ
ตูดออกเซนเซอร์
อ่ะเรา เอาที่เราได้หนัง
แล้วหนังจะได้ดูไหม
เออ
อัปเดตนิดนึงค่ะได้ดูกันตอนไหน
อ๋อหนังตอนนี้ยังไม่มีชื่อเรื่อง
เออเออ
นี่เอ้าไม่ใช่ชื่อมานเหรอ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะชื่อมาหรือชื่ออะไร
มีแล้ว
อ๋อเหรอ
เขาอาจจะเปลี่ยน
เอาเปลี่ยนจะเปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนเหรอ
ก็ไม่รู้ก็
มันเป็น title project อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ต้องรอติดตาม แต่รู้สึกว่าเหมือนได้เข้าไปอ่านเสียงมารู้สึกว่าผมมันเป็นหนังที่เซ็กซี่เหลือเกินอ่ะ
อ๋อ
คิดว่าจะได้เห็นอิงฟ้าที่แบบเซ็กซี่เหลือเกิน แล้วโปก็แบบเซ็กซี่เหลือเกินพี่เจดแล้วน้องฟรีนที่แบบ เซ็กซี่เหลือเกินแบบเต็มที่อ่ะทุกคนต้องดู เพราะมันเป็นหนังที่สนุกมาก
แล้วพี่โปเซ็กซี่ไหมคะ
ของโปเองเซ็กซี่ขนาดไหน
โปเซ็กซี่มาก
เซ็กซี่มาก
โปโชว์แก้มก้น
โอ้
เนอ
spoil หรอ
จริงหรือเปล่า
spoil สุดๆ
spoil ปะ spoil ปะ
รอดูนะเนี่ย
spoil เรา spoil อีกหน่อยสิ
มากกว่าอันนั้นสิ
ว่าจะได้ดูเมื่อไหร่
on กุมภา on กุมภา
อ๋อ
on กุมภา
วาเลนไทน์ไปเลย
ใช่
ชอบเวลาที่พี่ๆทำตาโต มันทำให้เราแบบ เออ ชอบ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 เวลาเล่าเรื่อง
เอออ่ะฝากขอบคุณแฟนๆหน่อยค่ะที่แบบว่า
ครับ
ให้กำลังใจเรามาตลอดใช
support ตลอดปีตลอดไปเออ
่
ก็
กี่ปี
ขอบคุณแฟนๆนะครับ ทั่วโลกเลย โดยเฉพาะคนไทยที่support กันมาอย่างยาวนานจนกระทั่งวันนี้ ได้ตำแหน่งนี้มา ขอบคุณพี่ป๊อป GQ ขอบคุณเพียเช่ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่support ให้มีงานนี้เกิดขึ้นมาแล้วโปได้รางวัลนี้นะครับ Thailand's Global Star ก็ดีใจมากโปภูมิใจในความเป็นไทยสุดๆไปเลยอ่ะ ก็ ดีใจมาก ที่อยู่ในเมืองที่อาหารอร่อย สถานที่เที่ยวสวย แล้วคนก็ยิ้มเก่ง
แล้วเข้าสู่วัฒนธรรมแล้ว
มึงส่งผิดการไม่เชื่อกู
ครับผม
เออ
ครับผมขอบคุณสำหรับคำถามครับ
เออเออ
อันไหนเจอแบบอยากให้สวัสดีปีใหม่ถือโอกาสไปเลยเผื่อไม่ได้
ครับ
เออเอา
เจออะไร
ครับ
รวมๆไป
แฟนๆทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ
ก็ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ ปี 2026 ก็มีความสุขมากๆ แล้วก็อะไรที่รู้สึกว่าเหนื่อยท้อหรือไม่ดีอ่ะ ก็ทิ้งมันไป แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวินาที แล้วก็มีความสุขมากๆ อะไรที่ enjoy ขอให้ทำไปเลย แล้วก็ ขอให้ทุกๆวันปลอดภัยนะครับผม มีในเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นนะ แล้วก็ for international fans, thank you so much for supporting me as a way, and I hope you have prosperity and good health and good way for whatever you want to do, and anywhere you need to go, just be safe, and thank you so much and good year for 2026. Thank you so much.
เย้
โอเค
ครับ
thank you
เขามีเพลงมาให้ด้วยนะ
อาโปก็นี้หน่อย อาโปก็นี้นะ
โอเคปัก
ปอกล้องนี้ต่อเลย
ครับ
ดูคนอื่นเขาแต่งตัวดิ
โอเค มันเสร็จแล้วเนาะหมดแล้วเนาะ
ตัว